ความรู้อะไรมากนะ แต่พี่ลองคิดแล้วอ่ะนัตตี้น่าจะลองร้องเพลงอื่นดู
แต่ที่ร้องแต่เพลงที่คุณเกฟร้องอ่ะ
อื
พี่น้ำแข็งนึกหน่อยนึกออกมาทางเวทีได้
ม
นึกออกแล้ว ปิ้ง
ลองนึกถึงเพลงนัตตี้ชอบดิ เพลงที่นัตตี้ รู้สึกกับมันอะ อะไรที่มันจี๊ดนัตตี้อะนัตตี้ร้องมันออกไปเลย นี่
อย่าเว้ยข้ามลาย
เพลงที่ชอบเหรอ
ข้ามลาย
เอาละ
ว่าอืมอืมเนี่ยเดินออกมาแล้วก็นัตตี้ลองนึกถึงเพลงที่นัตตี้ชอบสิแล้วก็
ทั้งหมด อ๋อใช่
แค่ร้องมันออกมาอย่าลืมว่าบุคลิกเราก็แบบชิวๆก็แค่ร้องมันออกมาไม่มีอะไรเลยอะไรเงี้ย
อ๋อมันนึกไม่ออก
อ่ะหนึ่งสองสาม
อืมลองนึกถึงเพลงนัตตี้ชอบดิ แล้วนัตตี้แค่ร้องมันออกมาแค่นั้นเอง
เพลงที่ชอบเหรอ
น้ำแข็งก็อ่า
อ้า ว
ก็พยักหน้าหน่อยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเราก็สนใจฟังเขาเพลงที่ชอบแล้วน้ำแข็งก็
อืม
อืม นัตตี้หันไปเลย
นึกไม่ออกอ่ะ
นึกไม่ออกกับฮือฮือพร้อมกันจะดีกว่าจะคมกว่าน้ำแข็งอย่าพึ่งเดินเข้าไปอย่าพึ่งเดินเข้าไปก็แบบ
เออ
อยู่ตรงนี้แหละจะได้ยื่นไมค์
นี่
อ่ะหนึ่งสองสามนัตตี้ลองนึกเพลงนึกลองนึกเพลงที่นัตตี้ชอบสิ
อืมนัตตี้ลองนึกถึงเพลงที่นัตตี้ชอบดิ แล้วนัตตี้ก็แค่ร้องมันออกมาแค่นั้นเอง
เพลงที่ชอบเหรอ
นึกไม่ออก
นึกไม่ออก
อ่ะ
ลองนึกถึงเพลงที่นัตตี้รู้สึกกับมันตอนเนี้ย อะไรที่มันกำลังจี๊ดความรู้สึกนัตตี้มากที่สุดอะ อะไรที่ทำให้นัตตี้รู้สึกกับมันอะ นี่อ่ะ โอ้ยเอาสิจ้า
อ่ะ pause pause อ่ะติ้ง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 อ่ะพี่น้ำแข็งคราวนี้มันไม่มีการ cheer up มันออก cheer up นะ energy หน่อย energy หน่อยน้ำแข็งต้องแบบว่าสมมติว่า แล้วทำไมไม่บอกว่าอืมนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเสร็จปุ๊บเราก็อืมคิดก่อนไม่ได้มีความรู้อะไรนี่ แล้วหันไปพูดกับเขานี่เปิดตัวด้วยนัตตี้ก็แค่นึกถึงเพลงที่นัตตี้ชอบสิ แล้วก็แค่ร้องมันออกมาเนี่ยใช้ตัวเบี่ยงช่วยในการ cheer up เขาแค่ร้องมันออกมานัตตี้แบบเพลงที่นัตตี้ชอบแล้วแบบอืมใช่ใช่มามามาอะไรเงี้ยพูดให้ชัดเอาให้ชัดอืมเสร็จปุ๊บนัตตี้นึกไม่ออกอะแล้วแบบ เอาไงดีเนี่ยแล้วแล้วก็ฮึบใหม่ว่าแบบจะ cheer up เขาใหม่แหละแล้วก็แบบว่า เอางี้ เอาที่นัตตี้รู้สึกตอนนี้ก็ได้ อะไรที่มันจี๊ดแล้วก็รู้สึกกับมันอะอะไรเงี้ยเอาแขนเยอะๆใหญ่ๆคมๆอะไรเงี้ยแล้ว แล้วก็ขวาใหม่ละอ่ะ แล้ว ไม่ยอมขึ้นอีกโอ้ย ยื่นให้อ่ะ ทีหนึ่งเอาตอนลายเพาะหรอเลยแล้วกันเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น พี่น้ำแข็งขอ diction ชัดๆแล้วจะดีขึ้นแต่ใหญ่ขึ้นแล้วนะนัตตี้ใหญ่ขึ้นแล้วแต่ตอนนี้น้ำแข็งพออยู่กับคู่กับนัตตี้แล้วเราพอเขาใหญ่แล้วเรา cheer up ไม่พอมันจะแบบ เราต้องใหญ่กว่าเขาอีกอะเพราะเราต้องแบบ cheer up เขาให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ หนึ่งสองสาม
ท้อเหรอ
โอ้ย เพราะจะตายเมื่อกี้พี่ฟังอยู่อะเนื้อเสียงนัตตี้อะมันเพราะจริงๆนะ ลองร้องเพลงอื่นดูไหม
แต่คุณเก๋บอกนัตตี้เสียงอย่างกับเป็ดอะแล้วแข่งคราวหน้าที่เราต้องแข่งร้องเพลงด้วยอะแล้วนัตตี้เสียงอย่างกับเป็ดเงี้ย
แต่เป็ดมันร้องกาบกาบไม่ใช่เหรอครับ
ตึงโป๊ะแปวแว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 ว
นี่นัตตี้พี่อ่ะไม่ได้เป็นคนมีความรู้อะไรมากนะ แต่พี่ว่านัตตี้น่าจะลอง ร้องเพลงอื่นดู
เพลงอื่นเหรอ แต่ปกตินัตตี้ร้องแต่เพลงที่คุณเกฟร้องอะ
อืม ลองนึกถึงเพลงที่นัตตี้ชอบดิแล้วนัตตี้แค่ร้องมันออกมาแค่นั้นเอง
เพลงที่ชอบ นึกไม่ออก
เอาเพลงที่นัตตี้รู้สึกกับมันเลยตอนเนี้ยอะไรที่มันกำลังจี๊ดนัตตี้อยู่อะ นัตตี้แค่แบบรู้สึกกับมันอะ อ่ะ เอาสิ เออ
ผ่านมาคุณลองเพลงเพี้ยนให้นะมาแล้วผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครบทสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ กลับมาทุกครั้งแต่ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหมช่วยเป็นคำสาปร้าย คำนั้น ให้ฉันได้เจอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง แม้ได้ได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องช้ำอย่าเพิ่งมั่นใจนะเป็นคนนี้ คนไม่มีแฟนโอเคมั่นใจแล้วเต็มที่ฮึบเลย ตื้อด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 ื้ออินสุดๆตื้อดื้อดื้อดื้อโยมได้ยิ้มทำเธอรักไม่กลัวช้ำน้ำแข็งน้ำแข็งเต้นเบาลงพอเขามั่นใจเต้นเบาลงนิดนึง แต่มองเขาอยู่นะแต่ว่าก็ยังเต้นอยู่นะโยกเบาๆอ่ะ ตี้ใหญ่ๆเลยจริงใจ ทุกครั้งแต่ ฉันเหมือนคนชอบยิ้มเลย อินสุดๆมั่นใจ ไหม ที่พบเห็นว่า ขอเป็นเธอได้ล่าเริงสุดๆมาเต็มโยกเลย อย่าเพิ่งหันไปมองอย่าเพิ่งหันไปมองคำนั้น ช่วยฉันได้เจอรักเสียทีกระโดดไปหันมาเป็นเจ้าของอยากมีคนจับน้ำแข็งมองมือมองนะมองมือก่อนมองมือค้างไว้ก่อน มองหน้านัตตี้ ติ๊กเข้าไปเล่นด้วยเลย โอ๊ยตายตายตาย
เจ็บ
ยิ้มแบบน่ารักเลยอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งจนจบท่อนจนจบท่อนวิ่งไปหา แล้วปล่อยมือเขาแล้วก็ยิ้มถามว่าโอเคไหม แกรนที่สุดเท่าที่ทำได้ตัวใหญ่ที่สุดน้ำแข็งเขินดีแล้วโลกมา เออยืนยิ้มอย่างนั้นเลยดีเท่เดี๋ยวน้ำแข็ง น้ำแข็งอยู่แค่นี้เลยนะ เธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้าย ถ้ายืนยิ้มแล้วเมื่อยก็อาจจะโยกเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดีมากที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน อย่ายิ้มตกนะพี่ตอนต่อท้ายยิ่งต้องยิ้มมากขึ้น ตึงตึงตึงหันไปมองน้ำแข็งเลยให้มันจบพอดี
เป็นไงบ้างคะ
พี่ก็ยังไม่มีแฟนอ่ะ
หนูหมายถึงการร้องเพลง
เมื่อกี้ เพราะมากครับสื่อสารอารมณ์ดีมาก มากสุดๆเลย คือพี่ชอบ ชอบมาก
มองหน้านิ่งๆเลยนัตตี้
คือเรียกว่ารักเลยก็ได้อะ
เขิน
โอ้ยพี่หมายถึงเพลงอะครับเมื่อกี้
ขอบคุณนะคะ
นัตตี้ตัดเขินละ ตัดบทตัดบท
เรากลับบ้านกันได้หรือยังคะ
บ้านใครครับ เอ้ยพี่หมายถึงว่าบ้านเราสองคนน่ะบ้านใครถึงก่อน <laughs> เชิญครับ
โอเคอ่ะครูขอแก้ตอนบ้านใครครับให้นัตตี้ไม่แบบฮึแล้วให้นัตตี้เป็นแบบว่าบ้านใครครับนัตตี้แบบ หันมาแบบเขินๆเบาๆอ่ะ แล้วที่น้ำแข็งค่อยเอ้ยพี่หมายถึงว่าใครถึงก่อนแล้วก็อืมอืมอืมแล้วก็ขอแก้ตอนที่แบบนัตตี้เดินไปจูงมือมันน้ำแข็งหยุดไม่ชัดอ่ะแบบจับมือแล้วกระโดดอ่ะน้ำแข็งแบบตอนแรกก็เขาจับมือปุ๊บกระโดดกระโดดสองทียืนยืนนิ่งกับคนดูก่อนนะจับมือกันเลยยิ้มมานี่เลยปุ๊บมองคนดูปุ๊บ นึกขึ้นได้
เขาจับมือ
เขาจับมือ มองมือเลย มองมือค้างไว้สักสองสามสองสามเหวี่ยง มองหน้านัตตี้ ค้างเลยอืมแต่ให้คนดูหันคนดูตกใจแบบยิ้มกระโดดกระโดดกระโดด
ใช่ครับ ลองขอดูก่อนนะ
อยู่ในมุมมุมแบบยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มอยู่ใช่ไหม
ยิ้มอยู่แล้วก็นึกนึกขึ้นได้อ่ะ แล้วก็ มองมือ มองมือสักพักแล้วก็มองหน้านัตตี้อ่ะ นัตตี้อยากลองอ่ะซ้อมลองหน่อยซิว่ากระโดดเข้ามาอย่าลืมเปลี่ยนไม้นะเปลี่ยนมือนะหนึ่งสองสามตึ้งตึ้งตึ้ง
อยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจอง
น้ำตี้จ้องเลยจ้องเลย
แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจ
มองมือ
ดวงนี้
มองหน้านัตตี้
จะคอยให้ความรัก
อ่ะน้ำแข็งใหญ่ย้อยตึ้งตึ้งตึ้งนัตตี้ตอนที่ตอนท่อนเนี้ยอยากอยากเนี้ยมองพี่น้ำแข็งยาวตลอดอย่างเดียวห้ามมองคนดูเลยแล้วนัตตี้ก็น้ำแข็งอาจจะอ่ะจึ๊ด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 เสร็จแล้วเดี๋ยวเล่นไปพร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสามอยากโดนเป็นเจ้าของ
อย่างเดียว อยากโดนเป็นเจ้าของ
น้ำแข็งรู้สึกตัว
อยากมีคนจับจอง
เอ๊ะแปลกๆมองมือ
แม้เธอได้ครอบครอง
เงยหน้ามองนัตตี้ควับ
เจ้าของใจดวงนี้
มองแบบตะลึงก่อนตะลึงก่อนเดี๋ยวเพิ่งอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บถอดถอดพอน้ำแข็งมองมือใช่ป่ะน้ำแข็งใช้แค่ตาอย่างเงี้ยมันจะไม่ชัดเพราะมันเหมือนแบบเนี่ยลูกตาไปก่อนปุ๊บมองเนี่ยมันคนดูจะไม่ชัดน้ำแข็งต้องอย่างเงี้ยหน้าเมื่อกี้ทันแล้วก็เอ๊ะนึกขึ้นได้
จะคอยให้ความรัก
มองมือ
อย่างนี้นะปุ๊บอย่างนี้นะ
อย่าแต่อย่าพึบมากอันนี้พึบตกใจใช่ไหมมองนะมันขึ้นได้ มองตรงมองมือเสร็จปุ๊บ มองมือเสร็จปุ๊บมองนั่นนัตตี้เนี่ยสมมติว่าเราใช้คางเรามองอะ ถ้าถ้าตาเรามองปุ๊บมันจะไม่ชัดว่าตาเรามองใช่ไหมตาเรามองเราก็เห็นอยู่แล้วอะแล้วก็ มันเงยหน้าขึ้นอะอ่ะไอทีอยากโดนเป็นเจ้า
อยากโดนเป็นเจ้าของ
มีคนจับจองไหม
อยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจ
เงยมอง
ดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี
อึ้งเลย นัตตี้เขาไปเล่นเลยเห็นเขาอึ้งแล้ว
ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้
ถอยออกกันนะก็ได้เป็นคนนี้เราวิ่งไปหา
เป็นคนนี้
คนไม่มีแฟนเออ
คนไม่มีแฟ น
ประมาณนี้ แล้วก็ค่อยๆปล่อยลงแล้วก็แบบพอปล่อยลงก็แบบว่า
เป็นไงบ้าง
ไม่รู้ว่าพูดไลน์ได้หรือเปล่าพี่น้ำแข็งเป็นไงมั่งอะแบบเป็นไงมั่งอะก็ได้มันคงมีไอ้ตัวนี้อยู่อะแล้วเป็นไงมั่งอะพูดเลยน้ำแข็งก็แบบ ยอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ ขอบคุณมากนะที่น้ำแข็งถ้าแบบเหมือนกับอาจจะวิ่งเข้าไปแบบว่าอย่างนี้ก็ได้ขอบคุณนะที่น้ำแข็งแล้วก็น้ำแข็งก็อืมอืมแล้วก็อาจจะ น้ำแข็งเอื้อมมือแบบว่ามาแตะไหล่แบบเออเออไม่เป็นไรแล้วแล้วตี้ก็อืมแล้วก็
กลับบ้าน
กลับบ้านเลยเรา ออกมาลองข้างหน้าไง มันอยู่ในช่วงโซโล่ยาวอุ้ยเพราะช่วงโซโล่มันยาวมากเดี๋ยวหนูจะไม่มีอะไรทำ
อ๋อหมายถึง โอ้ย อ๋อค่ะ ตอนที่แบบ
ไม่
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูแบบแบบขอบคุณมากนะพี่น้ำแข็งเสร็จปุ๊บหนูจับมือพี่น้ำแข็งใช่แล้วพี่แล้วขอบคุณมากนะพี่น้ำแข็งน้ำแข็งเออ
ใช่
อ่า
แล้วน้ำแข็งก็ปล่อยเอามือข้างนึงมาแบบ เออแบบเดี๋ยวแตะอย่างเงี้ยแตะแบบ เอออย่างเงี้ยแล้วพี่ก็
อ่า
อืมสู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ท่าสู้ของเธอท่าสู้เธอคือท่านี้ท่าสู้แบบโอเคแล้วก็มาร้อง แต่อยากลองแบบ เปิดร้องจริงดูเพราะไม่รู้ว่าตอนดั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 นมันทำให้เสียงหนัก